รายการตำนานและความเชื่อ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำนานและความเชื่อนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องราวที่ได้ข้อมูลมาเป็นเรื่องของบุคคลสำคัญมากในพุทธศาสนา ก็คือพระสารีบุตรครับ ท่านที่ได้รับยกย่องว่าเป็นอัครสาวกเบื้องขวา แล้วก็เป็นเลิศด้านปัญญาเลย
ค่ะ เรื่องราวของท่านนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะ ของการแสวงหาสัจธรรมแบบไม่ย่อท้อ แล้วก็ทำให้เราเห็นว่า ปัญญาเนี่ยสำคัญยังไงในการจะเข้าใจอะไรที่มันลึกซึ้งจริงๆ
ครับ คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาบอกว่าท่านชื่อเดิมคืออุปติสสะใช่ไหมครับ มาจากหมู่บ้านนาลกะ
ใช่ค่ะ เป็นตระกูลพราหมณ์ที่ค่อนข้างมีฐานะ แล้วก็มีเพื่อนสนิทคนสำคัญคือโกลิตะ
ซึ่งต่อมาก็คือพระโมคคัลลานะ
ถูกต้องค่ะ ทั้งคู่นี่คือ ฉลาดมากนะคะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าที่เรียนมากับอาจารย์สัญชัยปริพาชกเนี่ย มันยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายว่างั้นเถอะค่ะ
ยังไม่เจอทางดับทุกข์ที่แท้จริง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากๆในข้อมูลก็คือเขามีสัญญากันด้วยนะคะสองคนนี้
อ๋อครับ สัญญาว่ายังไงครับ
แสดงถึงความเป็นเพื่อนแท้แล้วก็ความมุ่งมั่นมากๆเลยนะครับเนี่ย
จริงค่ะ ตั้งใจกันมากๆ
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญมันเกิดขึ้นตอนไหนครับ
ก็คือตอนที่ท่านอุปติสสะไปเจอพระอัสสชิเถระค่ะ หนึ่งในปัญจวัคคีย์
อ๋อครับ
แค่เห็นท่านเดินมาด้วยท่าทางสงบสำรวมเนี่ยก็เลื่อมใสแล้วค่ะ เลยเข้าไปถามเรื่องคำสอน
แล้วท่านสอนว่ายังไงครับเห็นว่าสั้นๆเอง
ใช่ค่ะ สั้นๆ แต่จับใจความสำคัญเลย คือ เยธัมมาเหตุภาบวา ที่แปลได้ว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ พระตถาคตตรัสถึงเหตุแล้วก็ความดับแห่งธรรมเหล่านั้น
แค่นั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ แค่นั้นเลย แต่ด้วยปัญญาของท่านอุปติสสะนะคะ พอได้ฟังปุ๊บเนี่ยก็คือ
เข้าใจเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาทันที บรรลุเป็นพระโสดาบันเลยค่ะ
โหเร็วมากแสดงว่าคำสอนที่ตรงจุดนี้มันทรงพลังจริงๆนะครับถ้าคนฟังพร้อมอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนการเปิดปัญญาเลย แล้วท่านอุปติสสะก็ทำตามสัญญานะคะ
อ๋อรีบไปบอกเพื่อนเลย
รีบไปบอกโกลิตะทันทีเลยค่ะ ซึ่งพอโกลิตะได้ฟังธรรมบทเดียวกัน ก็บรรลุเหมือนกัน
โอ้โหปัญญาเท่าทันกันจริงๆ
ค่ะ
สุดยอดมากแล้วหลังจากนั้นก็คือไปบวช
ใช่ค่ะ ทั้งสองท่านก็เลยพาบริวารไปขอบวชกับพระพุทธเจ้า ซึ่งท่านอุปติสสะก็ได้ชื่อใหม่ว่าสารีบุตรนะคะ ตามชื่อมารดาท่านคือนางสารี
ครับแล้วก็ได้รับแต่งตั้งเป็นอัครสาวกเบื้องขวาผู้เป็นเลิศด้านปัญญา
ค่ะ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องมากถึงขนาดเปรียบว่าเป็นธรรมเสนาบดีเลยนะคะ
ธรรมเสนาบดี